ลูกน้องบ๊อบบี้สามารถทำคลิปขายให้บ๊อบบี้มากกว่าล้านบาทได้ ตัดคลิปได้กับตัดคลิปเป็นไม่เหมือนกัน คนที่ตัดคลิปได้ก็คือคนที่รู้ว่าใช้โปรแกรมไหน ใช้เครื่องมือไหน แล้วก็สามารถตัดคลิปออกมาได้ แต่คนที่ตัดคลิปเป็นมันคือคนที่สามารถตัดคลิปแล้วขายได้ รู้ว่าจุดไหนคือจุดที่ลูกค้าจะหยุดจุดไหนคือจุดที่จะสามารถขออะไรลูกค้าก็ได้ อันนี้แหละที่เขาเรียกว่าตัดคลิปเป็น เรื่องทั้งหมดนี้บ๊อบบี้ได้ใช้เวลาหนึ่งปี รวบรวมวิธีเทคนิคมา แล้วเอามาใช้กับธุรกิจตัวเอง ไม่ว่าจะธุรกิจที่ทำโรงงานไม้สักมาสิบปี และธุรกิจที่เป็นของครูบ๊อบบี้ทั้งหมดบ๊อบบี้เอามาใช้ทั้งหมดตลอดระยะเวลาหนึ่งปีบ๊อบบี้เอาความรู้ทั้งหมดเนี่ยมาสอนลูกน้องบ๊อบบี้สามารถตัดคลิปเป็นได้ ตัดคลิปเป็นรู้ว่าจังหวัดไหนที่หยุดคน รู้ว่าจังหวะไหนที่ควรจะใส่ตรงไหน และลูกน้องบ๊อบบี้สามารถทำคลิปขายให้บ๊อบบี้มากกว่าล้านบาทได้ ในระยะเวลาหนึ่งปีที่บ๊อบบี้พัฒนาตัวเองด้วย และที่สำคัญล่าสุดมีน้องคนใหม่เข้ามาทำงานในบริษัทบ๊อบบี้ น้องโปรกวาง ทีมงานของบ๊อบบี้สามารถสอนให้เขาสามารถตัดคลิปเป็นภายในหนึ่งวัน สามารถตัดคลิปลงในเพจครูบ๊อบบี้ซึ่งทุกคนไม่สามารถแยกออกได้เลยว่าเป็นของน้องโปรกวางหรือเป็นของน้องคนใหม่ ทั้งหมดนี้คือความรู้ทักษะที่บ๊อบบี้ถ่ายทอดให้กับลูกน้อง และลูกน้องสามารถเอาไปถ่ายทอดให้ให้กันได้ด้วย เพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้บ๊อบบี้รวบรวมไว้อยู่ในคอร์สคอร์สนี้ค่ะ ชื่อว่าคอร์สสอนลูกน้องตัดคลิป คุณจะไม่ได้แค่คลิปที่สามารถขายได้ แต่คุณได้ลูกน้องที่สามารถพัฒนาทักษะศักยภาพ สามารถต่อยอดธุรกิจของคุณได้ มีคนถามบ๊อบบี้นะว่าทำไมมีลูกน้องตัดคลิปได้ตั้ง สองสาม คนสามารถผลิตลูกน้องได้เยอะๆแล้ว แล้วทำไมบ๊อบบี้ไม่รับตัดคลิปหรอ รับตัดคลิปเองสิ จะออกมาสอนทำไม ทุกคนลองคิดดูนะ คนคนหนึ่งสามารถตัดคลิปได้อย่างมากสุดอะบ๊อบบี้ให้เลยสี่คลิปต่อวันที่เป็นคลิปที่ดีมีคุณภาพ แต่ลองคิดดูนะ ถ้าบ๊อบบี้เปลี่ยนจากเอาเทคนิคความรู้ของพวกเราเนี่ยส่งต่อออกมาเป็นความรู้ที่เป็นคอร์สออนไลน์ที่สามารถช่วยเจ้าของธุรกิจช่วยเขาสามารถตัดคลิปและขายได้ด้วยบ๊อบบี้สามารถขยายตัวได้มากกว่านั้น ไม่ใช่ว่าโอเคงั้นรับตัดคลิปคนหนึ่งคนได้สี่คลิป แล้วก็บ๊อบบี้ก็คือจบแค่นั้นทีมงานบ๊อบบี้ทำได้แค่นั้นไม่ใช่นะคะ มันไม่ใช่ vision ของบ๊อบบี้เลย vision ของบ๊อบบี้คือสามารถส่งต่อความรู้นั้นให้กับทุกคนสามารถเอาไปใช้ได้หมด เพราะฉะนั้นคนไทยก็สามารถตัดคลิปเป็นตัดคลิปเป็นไม่ใช่แค่ตัดคลิปได้ แล้วคุณเอาไปให้ลูกน้องในทีมคุณอีกสิบคน มันก็เหมือนสิบคนอ่ะสามารถตัดคลิปให้คุณได้แล้วอะซื้อคอร์สเดียวลงทุนแค่ เก้าพันเก้าร้อย บาทก็ได้ไปเลยได้คอร์สนี้ไปเลย คุณจะไปเรียนสิบคนยี่สิบคนแล้วแต่คุณเลย ตอนนี้บ๊อบบี้ให้ห้าสิบนะ ก่อนวันที่หนึ่งกุมภานี้บ๊อบบี้ให้สิทธิ์ไปเลย ราคา Early Bird ที่ราคา หกพันเก้าร้อย บาท ถ้าใครสนใจ add ไลน์มาที่ S I K R U B O B B Y บอกเลยว่าการที่บ๊อบบี้จะไปตัดคลิปให้คนอื่นนะบางคนพูดไม่ได้พูดไม่เป็นหรือไม่รู้ว่าคลิปตรงไหนเป็นจุดไหน เขาก็ทำเนื้อหาออกมาไม่ได้แล้วให้บ๊อบบี้ตัดคลิปให้บ๊อบบี้ไม่ทำเพราะฉะนั้นคนที่จะสามารถเรียนตัดคลิปได้ เขาก็จะสามารถทำคลิปเป็นด้วย ถ้าใครสนใจมาเจอกันในคอร์สสอนลูกน้องตัดคลิปได้เลยค่ะ